โอ้เอาละครับกลับมาต่อใน Live at G ในช่วง MUSIC GURU นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะพี่โจมีแอปพลิเคชันเจ๋งๆนะครับสำหรับคนดนตรีน่าจะมีไว้กันนะฮะ
ครับ น่าจะ น้องวงแรกเมื่อกี้เนี่ยครับ
น่าจะเหมาะ
น่าจะเหมาะครับ ก็เอามารีวิวสำหรับจริงๆมันก็เอาไปใช้จริงจังไม่ได้แต่ว่ามันสร้างแรงบันดาลใจได้
ครับ
ครับ
ในการแบบว่า
อาจจะเสริมไอเดียใหม่ๆอะไรอย่างนี้มีเอฟเฟกต์เล่นอะไรได้บ้างอย่างนี้ใช่ไหม
เสริมไอเดียหรืออะไรเงี้ยครับ
แต่
ครับ
หรือ
เวลาเพื่อนมาบ้านก็น่าจะโอเคนะครับพี่
เพื่อมาบ้านโอเคเลยครับ
อ่า
ในช่วงเวลาที่
แต่เพราะคือถ้าเป็นดีเจตัวจริงเนี่ยผมว่าเขาจะใช้ได้เนียนเลยนะ
ได้เนียนมากครับ
แต่ถ้าอย่างพวกเราก็อาจจะแบบลองถูๆเล่นๆดูแล้วก็เอ้ยน่าเอาไปทำเพลง
โอ้โห ผมเคยเห็นดีเจเขาเอาไปเล่น
อ่า
จริงๆผมซื้อเนี่ยเพราะว่าผมเห็นดีเจเขาเล่น
อ่าฮะ
ซึ่งผมรู้สึกว่าโห
เขาเนียนมากเลย
เนียนเนียนแล้วก็มีการแบบแตะแบบมือเป็นงี้แล้วก็แบบโอ้โหอะไรเงี้ยใช้ได้เลย
ครับ มีท่าทางโอ้โห ครับ
พอผมมาเองปุ๊บ
เงียบเลย
เอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะมันไม่ลื่นแบบเมื่อกี้
ทำไมมันไม่ smooth เหมือนเมื่อกี้จริงๆก็เลยบอกว่าการเป็นดีเจเนี่ยมันต้องมีท่าเนี่ยสำคัญมาก
การ performance ของเขา
อ่า
performance สำคัญมากก็ท่าผมคงยังไม่ได้
นะครับ
ครับ
ก็ต้องฝึกอยู่แต่ว่าผมก็ไปฝึกเรื่องการผสมเพลงหรือเรื่องทำการทำ
อ่า ครับผม ต่อเพลง mix เพลง
ต่อเพลง remix เพลงอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Traktor
Traktor นะครับก็ง่ายๆก็คือ เราโหลดเพลงเข้ามา
ครับ
นะครับ
มันจะมีหลักการก็คือเหมือน2 deck 2ถ้าเกิดเป็นใครเคยเห็นดีเจก็จะมี2เครื่องเปิด2 อัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ย้ายมาเปิดอันนี้แล้วก็
ใช่ครับ
blend ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ผสมกันหรือผสมกันอยู่ตรงกลาง
ผสมกันผสมไปใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จำลองมาเหลืออยู่ในแอปละง่ายละ
อยู่อันนี้ละใช่ครับก็จะทำให้ดูง่ายๆคือผมเมื่อเราโหลดเพลงเข้ามาแล้ว
อาจจะต้องบิดสักนิดนึง
ครับ
ได้ไหมครับ
โอ้โหทีนี้คนเปิดตาเขเลยครับผม
นะครับ โหลดเข้ามาเสร็จนะครับก็กด play เลย ได้เพลงที่เราชอบ นะถูไปได้มามี reverse อะไร
อ่า
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้โห
ได้ท่อนขึ้นแล้วครับได้ท่อนขึ้นแล้วครับ
ท่ามาแล้วครับท่ามาไป ซ้อมไปเรื่อยๆครับท่า
มาปิดไฟครับปิดไฟ
โอ้โหนะครับแต่ว่า สมมุติมันแห้งไปเราใส่ loop track ที่2ใส่ไป เห็นไหมครับ เราอยากเล่นอะไรกับมันสมมติว่ามันสามารถ
มีเอฟเฟกต์
ย่อขยายได้หมดตัว loop เนี่ยนะครับทำ loop จะกด
ทำลูปใช่ไหมครับ
loop แล้วมันย่อได้นะครับย่ออย่างเงี้ยครับ มันไม่ย่อครับ มันก็จะเล่นอยู่แค่ตรงสีเขียวนี้ แล้วก็ให้มันแคบลงอีกก็ได้ เห็นไหมครับ
ช่วงบิวช่วงบิว
นะครับปล่อยไป
ช่วยกันสองคนละ
ทำไมพี่เคนดู
นี่
มือเดียวจะไม่พอ
แบบว่า
นะครับ
พี่เคนดูสนุกสนานนะ
อันนี้คือมันก็เหมือนกับว่าตัดไอ้นี่ออกไป
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ยังเล่นอยู่แล้วมาอยู่ตรงกลางก็คือรวมกันอยู่
อ่า
มันกระตุกมากไปแล้วก็ปล่อยมันออกก็ได้ครับ เอาอันนี้ออกนะครับมันก็เล่นเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บเราอยากใส่เอฟเฟกอะไรเงี้ยนะครับ
ครับครับ
ก็ไปที่เอฟเฟกนี่ป้าง มันมีให้เลือกนะครับนี่
นี่ flanger ป่ะฮะ
ใช่ครับ มีให้เลือกมี delay ก็หมุนไปนะครับ มีนะครับ reverb ใส่เข้าไป นะครับ
เยอะแยะมากมาย
มีเยอะแยะนี่มีแบบ ก็แก้เครียดได้แก้เครียดได้
ก็ คือถ้าเป็นใครที่ไม่ใช่เป็นดีเจก็
ครับ
สามารถมาต่อยอดความคิดในการทำเพลงได้นะฮะ
ใช่ครับ
อืม
อย่างน้องเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเหมาะ
อืมวงแรกวงแรก
ใช่วงแรกนะครับ
ครับ เพราะเอฟเฟกต์พวกนี้บางทีมันต้องทำจากการที่มันเหมือนดีเจมามีการสะดุดมีการถูไถอะไรกันไปนะครับ
ดีเจครับ ใช่ จริงๆมันก็คือการ EQ การใส่เอฟเฟกต์
ครับ
การจูน
อืม
แล้วก็ให้มันลงกับ beat
ครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้
ซึ่งไอตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของ auto sync
ใช่ครับมันก็จะ sync กัน
ถูกไหมครับซึ่งถ้าดีเจสมัยก่อนจะต้องโอ้โหคอยฟังคิวแล้วก็ต่อให้มัน
โอ้โห
เออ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 
เนียนซึ่งอันนี้เรากดปุ๊บ
นับ
จังหวะอะไรพวกนี้
beat มันตรงแล้ว
ตรงเลยครับ
เหลือที่ว่าเราจะเล่นลูกเล่นหรือสร้างสรรค์ยังไงเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วก็ท่าสำคัญครับ
โอ้โหนี่
เน้นเลยครับ
ร้ายกาจมากนะฮะ
ไหนพี่ลองเปิดแล้วพี่ลองสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ผมขอไปซ้อมมาก่อนดีกว่าครับเพราะว่าค่อนข้างน่าอายเหมือนกันครับ
ซ้อมกับ Lady DJ ด้วยนะครับผม
โอ้โหเยี่ยมมากครับโอ้ยอะไรนะจ้าเลยนะครับ
ดึงเต้นกันดึงดึงดึงอย่างนี้เลยนะครับก็
นึกว่าซ้อม
ครับผม
จริงๆแอปพลิเคชันมันสร้างความสะดวกมามากแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นมนุษย์ต้องมาสร้างสรรค์สิ่งที่มันมีอยู่ให้มันเกิดความแบบสนุกสนาน
สร้างสรรค์ครับ
smooth ต่อไปนะครับ
อืม
ก็เหมือนเราเป็นพ่อครัวแหละครับเรามีหน้าที่ปรุงแต่ว่าเราได้อุปกรณ์
ครับ
วัตถุดิบที่ดีแล้ว
ดีๆใช่ครับเราก็สร้างสรรค์
แต่วัตถุดิบมันไม่สามารถปรุงด้วยตัวเองได้มันวิ่งมาชนกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนปรุงไม่เก่งมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี
ไม่ได้ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าคนปรุงได้ดีมันก็จะดีเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหัดปรุงกันมานะฮะ
อืม โอ้โห
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่นำมารีวิวกันวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
มา คำถามจาก Facebook กันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
มีหลายคำถาม
ถามว่าแอปพลิเคชันเมื่อกี้คืออะไรคะโอ้โหไวมากเลยอ่ะ
เอ้ย
<laughs>
นี่ <laughs> นี่เขาปริ้นมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เออนะฮะเวลาที่พวกพี่ๆแต่งเพลงกันมีการเขียนเป็น music score ออกมาไหมครับหรือว่ามีแค่เนื้อกับคอร์ดนี่คำถามแรกนะครับ
สำหรับผมตอนแต่งเพลงก็คงไม่ได้ใช้ถึงขั้นทำสกอร์
ครับ ครับ
แต่ว่าก็มีเป็น
เดี๋ยวต้องอธิบายให้ทางบ้านเข้าใจสกอร์นี่ในที่นี้ผมว่าคาดว่าน้องน่าจะหมายถึงโน้ตที่มันมีหลายเครื่องดนตรี
การเขียนโน้ต ใช่ครับ
ในหนึ่งหน้านะครับถ้าโน้ตแผ่นเดียวเนี่ย ทำไงไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวคราวหน้ามาให้ดูแล้วกัน
บรรทัด5เส้นนะครับ
ใช่มันเป็นบรรทัด 5เส้นแล้วก็เรียงออกมาในหนึ่งเครื่องดนตรีแต่สกอร์เนี่ยสมมุติ
อ่า
เพลงนี้มี5ชิ้น
ครับ
ในหน้าหนึ่งมันก็จะเห็น5ชิ้นเลย
ครับ
อืม
ที่เล่นไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือต้องเป็นวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีเยอะหน่อย
จริงๆตั้งแต่1 2เครื่องขึ้นไปก็ต้องมีสกอร์แล้วใช่
ก็สามารถใช้ได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ในกรณีที่แบบไปเขียนเพื่อให้คนอื่นไปเล่นต่อ
อ๋อ ครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยจะต้องทำอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนเป็นการเรียบเรียง
ฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่าเพลงที่เราทำกันอยู่อย่างเงี้ยมันคงไม่ต้องเขียนถึงขนาดเป็นสกอร์
อืม
มันมีความสะดวกในเรื่องของโปรแกรมที่สามารถบันทึกลงไปได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง
โปรแกรม ใช่ครับใช่ครับก็แต่ว่าบางงานที่ทำก็เขียนอย่างงานที่ต้องทำเกี่ยวกับเพลงประกอบ
อืม ครับ
ครับ
เพลงประกอบ
ข้าวต้มด้วยไหมฮะอ๋อไม่ใช่ประกอบงั้น
โอ้โหปลากรอบโอ้โห
โอ
พู
้
ดซะหิวเลยครับ
หิวเลยนะฮะเพลงประกอบแบบประกอบรายการประกอบหนังอะไรอย่างนี้ซึ่งอาจจะต้องใช้วงใหญ่ขึ้น
ครับผม ประกอบรายการใช่ครับ ที่มี โอ้ใช่ครับที่ต้องอ่าน
ครับ
โน้ตแล้วก็ เครื่องดนตรีที่ใช้กุญแจไม่เหมือนกันแต่ละกุญแจมันก็ต้องมีสกอร์
อืม
ครับผมมีแม่กุญแจมี
เขียนนะครับ มีลูกกุญแจ
<laughs> ไม่น่าไม่เอาสิเคนไม่เอาสิเคน
ไม่ใช่อย่างนั้น
คือกุญแจซ้อนกุญแจฟ้าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าเพลงอย่างพวกเราอาจจะไม่ต้องหรอกแต่ว่าอาจจะมีการเขียนเป็นโน้ตแค่ตัวเมโลดี้
ครับ
กับคอร์ด
ครับ
อืม
เพราะบางคอร์ดเราไม่ได้อาจจะใช้คอร์ดตรงๆอาจจะเพิ่มตัว add อะไรไปต่างๆนะครับ
ครับ
อ่า
ก็อาจจะต้องเขียนบ้างก็ติ๊กว่าเรา add ตรงนี้เข้าไปเมโลดี้วิ่งมาทางนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็เขียนบ้างแต่ว่าไม่ได้ลงถึงขนาดแบบว่าเป็นสกอร์ใหญ่หรือว่ารวมวงเรียบเรียงแบบ
อืม อ่า
ครับ
อะไรขนาดนั้นครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปแล้วคือขึ้นอยู่กับความจำเป็นเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีความสะดวกหลายๆอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเราใช้การจดบันทึกใส่โปรแกรมเพลงได้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยที่เขาต้องจดเป็นโน้ตเพราะว่าเหมือนเราเขียนหนังสือ
อืม อ่า
แล้วเพื่อให้คนอื่นอ่านต่อหรือว่า
ครับ
อ่า
เก็บบันทึกไว้เผื่อจำไม่ได้เรากลับมาอ่านเองอะไรเงี้ยมันเลยต้องมีการจดบันทึกแต่สมัยนี้มันก็มีโปรแกรมเพลงมาช่วยแต่ถ้าใครเขียนได้มันก็เป็นเรื่องดี
อ่า ก็ อืมอืมก็คือ ครับ
โอ้ดีมากดีมากดีมากครับ
ใช่ไหมครับดีมากๆเลย
อืม
นะฮะ
โอเคนะครับคำถามแรกผ่านไปคำถามที่สองครับน่าสนใจครับการคิดเมโลดี้เพลงคิดยังไงครับ
อืม
พี่โจต้องอธิบายก่อนว่าเมโลดี้คืออะไรอะ
<coughs> เมโลดี้คือทำนอง
ครับ
ครับ ทำนองคือ
ทำนอง ทำนองคือ
อย่างเช่นเพลงฮิตๆขึ้นมาเลยครับ
เพลงฮิตๆนะครับ
ครับผม
<laughs> นึกไม่ออกเลย
อ่า
ดา ดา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 เนี่ยคือทำนอง
อ่า
นี่ทำนองเดี่ยวๆยังไม่มีเนื้อลงไป
ทำนองใช่ครับ
ครับ
แล้วก็วิธีคิดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องมีคอร์ดก็ได้
ครับ
อ่า
ไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้แต่ว่ามีความเข้าใจ อย่างหนึ่งคือว่าการทำทำนองเนี่ยทำนอง มีการแบ่งท่อน
ครับ
อืม
เรานึกก่อนว่า ทำนองเราท่อนนี้ เราจะใช้ ทำนองแบบไหน
อืม
จะใช้โน้ตวิ่งแบบไหน
อ่า
ครับ
ท่อน pre-hook เราใช้แบบไหนท่อนฮุกเราจะ
ครับ
peak แบบไหนเรา
พุ่งไปเลยไหมอะไรอย่างงี้
พุ่งไปเลยหรือจะแบบปี๊ดป๊าดไปเลยแล้วแต่เราแต่ว่าการสร้างทำนองเนี่ย
ครับ
เราสร้างจากการทำ
อืมมีการถามตอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
motif ของโน้ต ใช่ครับ ก็คือ เราสามารถทำให้มันเกิดเป็นว่าถ้าเป็นตัวโน้ตเนี่ย
ครับ
ครับ
motif ก็คือทำนอง
ก็คือเนี่ยตัว
อ่า
ทำนองของ
ที่มันตะ
ใช่ แต่ยังไม่มีโน้ตนะ
ยังไม่มีโน้ตก็คือเป็นเสียงเดียวเป็น
อ่าอ่าอ่า
ใช่
beat เป็น
ใช่เป็นจังหวะ
คือให้จังหวะอ่ะเป็นจังหวะ
ใช่เป็นจังหวะของมัน
เป็นจังหวะ เราใส่ไปปัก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 
อืม
แล้วเราค่อยใส่เติมโน้ตเข้าไป
อ๋อ
อย่างเมื่อกี้พี่โจร้องอะไรนะครับ
ปัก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 
ก็พอใส่โน้ตปุ๊บ
ตาดา ตาดาตาตาดาตา
ก็กลายเป็นเมโลดี้ขึ้นมาแล้ว
นี่คือใส่โน้ตเข้าไปเป็นเมโลดี้
ครับ
แล้ววิธีการสร้างทำนองเนี่ยมันควรจะมีการ sequence กันมีการ
ครับ
อืม
ถามมีการตอบ
ครับ
ตาดาจา ดาดา ดาดาจา ดาดา
อ๋
ถามตอบ
อืมล้อกันนิด
อ
ล้อกันมันก็คือเป็นการทำนองแบบเพลงป๊อป
หนึ่งครับ ครับ
ครับ
นะครับถามแล้วตอบ
อืม
แล้วเพื่อให้เกิดความจำง่ายแล้วก็การใส่เมโลดี้การใส่เนื้อที่ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
นะครับปกติก็คือ มันก็ทำได้หลายแบบบางคนสร้างทำนองจากการแต่งเนื้อดิบเลยแล้วก็ดัด
อืม ครับ
อืม
มาพร้อมๆกันเลย
โน้ตเอา มาพร้อมๆกันบางคนทำดนตรี full เลยเสร็จปุ๊บ
ค่อยมาใส่เมโลดี้อีกทีหนึ่ง
แล้วค่อยใส่เมโลดี้ทีหลัง
อืม
หรือใส่เนื้อไปพร้อมกับ
เมโลดี้เลย
เมโลดี้เลย
อืม
มันก็ได้หมดหลายๆแบบหรือบางคนเนี่ยไม่เป็นดนตรีเลยหยิบโทรศัพท์มาอันนึง
อ่า
แล้วก็
ร้องใส่ลงไป
ฮัมใส่เข้าไปเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย
แล้วให้เพื่อนมาช่วยหาคอร์ดให้
ครับ ค่อยมา
แล้วก็ให้นักดนตรีเก่งๆมาใส่คอร์ด
ค่อยมาประกอบคอร์ดทีหลัง
อ่าฮะ
เพราะจริงๆคอร์ดช่วยทำให้เพลงเพราะได้
ครับ
เออ
จริงๆคุณใช้แค่โน้ตเดียวตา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 
อืม
แล้วคอร์ดวิ่งไปมันยังเพราะเลยครับ
ลองไหมลองไหมนี่ ลองสิ อ้าวสวยละ นี่
นะครับเป็นแบบ โอ้โหล็อกมากเลยนะครับ
ต้องกดเอา อันไหนฮะผมก็กดไม่ค่อยเป็นฮะ
อ่า อ่า
จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้า
นี่เมโลดี้เดียวเลย
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเป็น motif เห็นไหมครับพอเปลี่ยนคอร์ดไป
อ่า ครับผม
จ้าจ้าจ้าแต่ว่ามันกัดอยู่นะครับ
อ่
อ่าฮะ
ต้องไปหาก่อนแต่ว่า
า
พอเพลงพอถ้าสมมุติว่าคอร์ดมันตรงกับเมโลดี้จริงๆเนี่ยมันจะทำให้เพลงมันเพราะขึ้น
ครับ อืม
อืม
สมมติว่าเราใช้แค่คู่3ก็ได้โน้ต 3
ครับ
อืม
ตัว จ้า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 
อืม อันนี้คือ basic วิ่งตามคอร์ดไปก่อน
ใช่
อ่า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 
เห็นไหมครับง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าร้องเปล่าๆจ้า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 
งงดิ
โอ้โห
ไม่เพราะเลย
เพลงโคตรจะไม่เพราะครับแต่ว่าเราใส่คอร์ดไปจ้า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 ดาจ้าจ้า
อ่า
อืม
จ้าดา
นี่
เห็นไหมครับมันก็จะเพราะขึ้นเพราะนั้น
ช่วยเพิ่ม
อืม
คอร์ดก็มีความสำคัญ
ครับ
อืม
เมโลดี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ range กว้างเราใช้แค่น้อยๆเนี่ยมันก็เขียนเนื้อง่าย
อืม
อืม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูศักยภาพของคนที่ถ่ายทอดด้วยว่าสามารถร้องได้
ครับ ใช่
range กว้างหรือแคบยังไงต้องแต่งให้
ใช่
อืม
เหมาะสมนะครับ
ก็ใส่เมโลดี้มาเสร็จแล้วร้องใส่เทคนิคหน่อยจ้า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 ดาจ้าจ้านา
อาจจะเป็น
แล้วก็ใส่สำเนียงเข้าไป
ลูกเล่นแล้วอ่า
ได้อีก
ครับ
คือมันเติมได้หมด
อืม
อ่า
สีเปลี่ยนเลย
สีเปลี่ยน
ครับผม
นะครับผมก็โครงสร้างก็การสร้างทำนองก็มีอยู่ แค่ประมาณนี้
ครับ
อืม
แล้วก็เรารู้สึกอะไรเราก็ใส่ไปก่อน
ครับ
อ่า
แล้วก็แบ่งท่อนให้ได้
ครับ
อ่า
แค่นั้นเองครับ
อ
อืมืนะครับมีการถามตอบเรื่องของ
มโอเค
motif ใส่เมโลดี้แล้วก็เรื่องของความสามารถ การถ่ายทอดของคนนั้นนะครับว่า
นักร้องอืมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จะไปเขียนให้กับนักร้องหรือว่าจะเขียนให้กับเครื่องดนตรีถ้าเขียนให้เครื่องดนตรีก็ต้องรู้ด้วยว่าเครื่องดนตรีชิ้นนั้น range มันร้องเอ้ยเล่นได้มากแค่ไหน
ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ ลองไปฝึกดูครับ
ครับผม
ได้ ก็เป็นคำถามจาก Facebook ยังไงอาทิตย์หน้ากลับมาตอบกันใหม่แล้วกันนะครับพี่โจก่อนลาจากกันไปวันนี้พี่โจฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ
ก็ตอนนี้ก็มีเพลงกลืนของซีซั่น 5นะครับแล้วก็มีฟุ้งซ่าน
ครับ อืม ครับของ
ของคุณแชมป์แล้วก็มี ข้ออ้าง ไม่ว่างข้ออ้างของคนหมดใจของ
ครับ
อ๋อ
พลอยเต้น
ฮะ
อืม
ครับผม
โอ้โห MV เพลงนี้โดนมากเลย
อืมอืมอืมครับผม
ครับผม
นั่นคือ3เพลงที่กำลังทำที่ออกมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีผลงานที่รอจะออกอยู่อีกเพียบเลยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยละกันนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่โจมากครับ
ออกมาแล้วตอนนี้ครับ เต็มเลยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่โจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง 10 และ 133 หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 76 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี